สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานสู่ผู้ทุกคน มือพิณแต่ละคนอย่าท้อใจ บ่มียามจบบ่มียามแล้ว แต่ขนาดพ่อใหญ่ เจ็ดสิบเจ็ดปี ก็ยังยังอยากเล่นมาอีกอยู่ ยังอยากเล่นอีกอยู่ แต่สังขารมันบ่ให้ แต่มือพิณแต่ละคนนี่พยายาม ศึกษาเจ้าของ เล่นแห่ เขยเป็นจั่งใดเล่นแห่กะหลอนเป็นจั่งใดเล่นแห่บุญบั้งไฟจั่งใดเล่นแห่เทียนจั่งใด ศึกษาเอาเอง มวลหมู่นี้มันแตกออกมาจากอันนี้อย่าสิว่าเจ้าของเป็นเอง ฟังมา จากผู้นั้นผู้นี้แหน่ตัวนั้นตัวนี้จำมาได้เราก็ถือว่าเพิ่นเป็นอาจารย์เป็นผู้หนึ่ง อันใดก็แล้วแต่อย่า ตัดน้ำโพทางเจ้าของมือพิณ อย่าลืมชาติ ลืมอย่าลืมชาตินี่ ฐานะคำเว้า กลางๆ แต่คนเราโดยโดยมากคนมันอยากลืมเจ้าของ บ่ว่าแต่ท่าน ลืม ทองใสก็ยังลืมบางเที่ย ให้ร้อยหนึ่งยังบ่พอใจอยากได้สองร้อย สองร้อยยังบ่พอใจอยากได้สามร้อย คือฮักกันนี่ฮักนานๆ คือเพลงสายัณห์สัญญาน่ะ รักน้อยๆขอให้นานๆบ่กินได้หลายหน่อยๆกินได้หลายหน่อยๆก็คืออ่าใหญ่แบบบักโป่ง เป่าสิไปขายนี่ เป่าใหญ่ขึ้นคราวเดียวบ่มันไปฮอดตลาดซ้ำมันแตกก่อน นี่ใหญ่แบบบักโป่งใหญ่แบบบักพร้าวบาด เที่ยมันสิ หน่วยเท่านี้ มือพิณเรานี่คือกันกับมือพิณเรา เราได้ส่ำนี้เราไปแกะกาบ ให้มันต่อยอดคันแม่นเว้าง่ายๆก็ต่อยอดผ้าป่าซะ อย่าให้มันอยู่ส่ำนั้นเรามีอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราไปหาเพิ่มอีกทีละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลางคนก็เป็นปีๆพู้นเดะ จั่งว่าเจ้าของเป็น โดยมากมันสิบ่จั่งซั้น เราพยายามศึกษาตัวเอง สร้างความ ดีไว้ คือกันกับพิณที่ว่าพ่อเป็นเจ้าตำรับก็บ่แม่นพ่อก็ฟังมาจาก ตาสีตาสาพ่อแม่เราพี่น้องคือกัน คือกันกับเฮ็ดหยังกินล่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิแซ่บอาหารของเรา แนวตักเต็มถ้วยไปก็มาเต็มถ้วยคือเก่าแสดงว่าเพิ่นบ่กิน มันบ่แซ่บ ให้มัน ต้องคิดได้หลาย อย่าสิ เบื่อเจ้าของ ตอนนี้เรามีอยู่ร้อยหนึ่งหรือมีอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้เราก็หาเพิ่ม จั่งใดกูสิได้เป็นมือพิณอาชีพ